อาจารย์สอ ออกมาเคลื่อนไหวถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง อีกแล้วครับพี่น้องหลังจากที่ห่างหายไปดนเติบ ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องอีหยังนั้นก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้คู่สู้คนเด้อครับเด้อ มาพ้อมาพบกันทางช่องไทยสีเกตชาแนล ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที มาพ้อกันก่อนเที่ยงครับกับข่าวฮอตประเด็นร้อน หลังจากที่ได้ไปเห็นโพสต์ของท่านอาจารย์สอสัญลักษณ์ดอนศรีได้ออกมาโพสต์ได้ออกมาเคลื่อนไหวทางช่องส่วนโตของเพิ่นนั่นแหละครับ แต่ผมบ่ได้เข้าไปทางช่องส่วนโตของเพิ่นเข้าไปใน อ่าเพจของกองทัพหมอลำฤดูกาลใหม่ ได้ไปเห็นข้อความที่ท่านอาจารย์สอเพิ่นโพสต์ถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลังจากที่เพิ่นน่ะบ่ได้บ่ได้เว้าถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาดน ก่อนหน้านี้เพิ่นเว้าถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นการจุดประเด็นเป็นการจุดประกายให้เราแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเราแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ไปเบิ่งไปแย่งเพิ่นแม่นบ่ครับ ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนั่นก็คือการว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่บ้านเพิ่นเอง ก่อนสิไปฟังเรื่องเล่าว่าเพิ่นโพสต์อีหยังนั้นมื้อนี้คิวงานคิวการสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่วัดรังสีเนาะบ้านหนองหินตำบลศรีโคตรอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนำกันเด้อครับเด้ออยู่กลางทุ่งนาคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องหันกันหันกันเข้ามาครับพี่น้องว่าข่าวสารเรื่องราวของอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีนี่เพิ่นออกมาเคลื่อนไหวถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแบบใดเพิ่นได้ออกมาโพสต์ว่าขอบคุณขอบพระคุณท่านนายกอบต.สุดใจพิชยาเพื่อนรักครูสอสนับสนุนห้องพักสามห้องน้องอุ๋งอิ๋งอ๋อมแอมสุสายใยเพชรบ้านแพง พักฟรี คอนเสิร์ต สิบ มีนาคม หกแปด ที่บ้านสี่เหลี่ยม อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เพิ่นติดแฮชแท็กห้องพักมานำครับ บ้านสวนพิชยารีสอร์ท นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของท่านอาจารย์สอสัญลักษณ์ดอนศรี ผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการหมอลองหมอลำ แต่งเพลงมาโดน แต่งเพลงมานาน เพลงที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็มีหลากหลายผลงานเพลง แต่สิ่งที่เฮ็ดให้เพิ่นมีชื่อเสียงกลับมา อ่า มีคนรู้จักหลายขึ้น นั่นก็คือการที่เพิ่นมาคอมเมนต์ให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สองครั้งสองคราที่เพิ่นจุดประเด็นขึ้น บ่ว่าเพิ่นสิมาด้วยจุดประสงค์อิหยังก็ตาม นั่นคือวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ของเพิ่น เพื่ออยากหยังครับ อยากให้คนรู้จักมากขึ้นนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ครับ การจุดประกายเว้าถึงอีหลาน้องหญิงเฮ็ดให้คนรู้จักเพิ่นหลายขึ้น ในใจลึกๆของผมนะครับ ก็คิดว่าเพิ่นนั่นยังมีความแปลกอกแปลกใจ ยังมีความทึ่งกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง จังใดจังว่าทึ่ง จังว่าจังใดแปลกอกแปลกใจ เพิ่นบ่เคยเห็นศิลปิน ณ ยุคปัจจุบันนี่ ที่บ่ต้องแต่งตัววาบหวิว ที่บ่ต้องเต้นแบบสะดีดสะดิ้ง แต่มีคนรักมากมาย ซึ่งณสมัยนี้นี่หาได้ยากครับ ณ ณ ปัจจุบันนี่ศิลปินส่วนมาก จะชอบในทาง ทางไหนครับ ทางเต้นยั่วเย้า เต้นเย้ายวน เว้าง่ายๆครับ สะดีดสะดิ้งไปตามอารมณ์เสียงเพลงนั่นเอง แต่ผิดแผกแตกต่างกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เพียงแค่โยกเบาๆ ทุกคนก็รัก ไม่ต้องไปออกสเต็ปอะไรมากมาย แต่คนก็ฮักคนก็แพง ดังนั้นด้วยความฮักด้วยความแพงของผู้คนหลายๆคนนี่ล่ะ มันก็จุดประเด็นให้เพิ่นเว้าในสิ่งที่มันตรงกันข้าม พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกะคงสิจำได้ในทางช่องต่อต่อที่มีครูคนหนึ่งออกมาเว้าอัดคลิปเว้าสั้นๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่มาเล่นอยู่บ้านก็บ่ไปเบิ่งดอกพี่น้องยังจำคำนี้ได้เด้จำได้บ่น้อครับนั่นล่ะครับการที่เว้าถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในด้านที่ตรงกันข้ามกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเฮ็ดให้หลายๆผู้หลายๆคนเข้าไปส่องเข้าไปแยงเข้าไปเบิ่งประเด็นบ่มีหยังมากมายเพียงแค่มามาหยังครับมาเพื่อที่อยากจะมีตัวตนอยู่บนโลกของยุคปัจจุบันนั่นเองไผๆก็อยากมีตัวตนครับไผๆก็อยากมีคนฮู้จักคือกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งดังนั้นเพิ่นเลยออกมาเคลื่อนไหวถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพื่อให้คนไปเบิ่งเพื่อให้คนไปแยงเพื่อให้คนฮู้จักจนมาเป็นผู้ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่บ้านเพิ่นเองณปัจจุบันเอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนความเคลื่อนไหวของท่านอาจารย์สอสัญลักษณ์ตอนสีเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม